ตอนนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าสถานการณ์ระดับน้ำเริ่มคลี่คลาย ก็อยู่ในโหมดของการฟื้นฟูการเยียวยาครับ มีหนึ่งสายใช่ไหมครับ เป็นผู้สื่อข่าวสวทสตูลตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณอนุชาหมัดอาดัมค่ะ
อืม
ผู้สื่อข่าวสวทสตูลค่ะ จะมาอัปเดตความคืบหน้าในพื้นที่ให้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอลสวัสดีครับคุณเมย์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อัปเดตกันในเช้าวันนี้ครับ
ครับผม
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นสำคัญครับ สถานการณ์ตอนนี้น้ำที่จังหวัดสตูลเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับในส่วนของน้ำในพื้นที่ของจังหวัดสตูลณขณะนี้เรียกได้ว่าคลี่คลายไปพอสมควรเลยนะครับก็จะมีในส่วนของพื้นที่ของอำเภอละงูที่อาจจะมีน้ำเหลืออยู่อีกบ้างบางส่วนนะครับซึ่งเรื่องของการ
อืม
สถานการณ์น้ำณขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแล้วนะครับโดยมีทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านทรงศักดิ์ทองศรีเดินทางลงมาในพื้นที่เพื่อติดตามเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือพื้นที่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะที่อยู่ในน้ำแห้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม
อาจจะมีบางส่วนอาจจะเป็นในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็มีตามตรอกซอกซอยแล้วก็พื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากที่อาจจะมีน้ำท่วมขังอยู่รอการระบายอยู่ครับแต่ว่าถือว่าเป็นครับ
อืม และตรงนั้น และตรงนั้นเราได้มีการเข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้างคะในจุดที่ยังมีพื้นที่ท่วมขังอยู่ค่ะ
จุดที่มีพื้นที่ท่วมขังอันนี้ปกติจะอยู่เรื่องของการรอระบายน้ำตามธรรมชาติครับและก็บาง
อืม
อืม
บางจุดนี้ก็จะมีหน่วยงานชลประทานนะครับแล้วก็ทางปภ.ได้เอาเครื่องสูบน้ำไปเร่งระบายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในบางส่วนแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีว่าเรื่องของพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ย
อืม
ทางปภ.และก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ยังเปิดศูนย์พักพิงให้กับพี่น้องประชาชนยังคงอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงรอจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วก็ไฟฟ้าจ่ายเข้าไปถึงบ้านพี่น้องประชาชนถึงจะยอมที่จะให้พี่น้องประชาชนกลับไปบ้านพักอาศัยเพื่อที่จะทำความสะอาดและก็ฟื้นฟูในส่วนของพื้นที่ของตัวเองครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนในส่วนของละงูที่เรากังวลกันอยู่ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ที่ละงูเป็นยังไงบ้างอะครับ
ตอนนี้ที่ละงูสถานการณ์ดีขึ้นมากเลยครับคุณบอลครับเพราะว่าฝนไม่ตกลงมาตั้งแต่สามวันที่แล้วครับมีตกมาบ้างเมื่อคืนนิดนึงแต่
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตกหนักมากนะครับไม่ไม่ส่งผลกระทบทำให้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นที่อำเภอละงูเนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่าณขณะนี้เนี่ยผมกำลังตามขบวนทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านทรงศักดิ์ทองศรีเพื่อที่
อืม ครับ
ค่ะ
จะไปดูพื้นที่ที่อำเภอละงูและก็อำเภอท่าแพหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยท่านเดินทางมาในพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองสตูลซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีพื้นที่ลุ่มต่ำมีน้ำสูงน้ำท่วมสูงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายมากนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือท่านเดินทางไปที่
อืม
ที่วังประจันนะครับแถวๆหน้าหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับซึ่งตรงนั้นมีปัญหาคือเรื่องดินสไลด์ปิดทับถนนเส้นทางไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ของพี่น้องประชาชนและ
ครับ อืม
ค่ะ
จากจุดที่ดินสไลด์ยาวไปจนถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองของวังประจันนะครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตรพี่น้องประชาชนไม่มีไฟฟ้าใช้เนื่องจากตรงนั้นมี
ครับ อืม
เสาไฟล้มอยู่นะครับทำ
ครับ
ค่ะ
ให้การไฟฟ้าเร่งที่จะเข้าไปเยียวยาแล้วก็เมื่อวานท่านก็ไปดูพื้นที่มาแล้วปรากฏว่าจังหวะที่กำลังคุยอยู่จังหวะที่กำลังสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวอยู่ก็มีอาการดินสไลด์ลงมาอีกนิดนึงนะครับเราก็เลยบอกว่าเอา
ครับ
อืม
อืม
ไปย้ายย้ายย้ายได้อย่างนั้นย้ายดีกว่า
อืมอืมอืม
นะไม่ไม่เอาละจุดนั้นนะอาจจะมีความเสี่ยงได้ครับ
ครับ
ก็ยังมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะมีดินสไลด์เกิดขึ้นอีกต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะตอนนี้
อืมอืม
ถ้าถามว่าต่อเนื่องไหมจุดนี้เนี่ยมันจะมีบางพื้นที่ที่มีน้ำยังชุ่มอยู่ในในตัวดินนะครับมันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะเกิดดินสไลด์แต่ก็ไม่ได้เหมือนกับช่วงที่
ค่ะ
ฝนตกหนักวิกฤตก่อนหน้านี้แล้วครับ
ครับ
อืม
อัปเดตจำนวนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากที่เรื่องของอุทกภัยครั้งนี้ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงล่าสุดวันนี้ครับตัวเลขของผู้ที่อพยพกลับไปสู่ที่บ้านเรือนแล้วหลังสถานการณ์ดีขึ้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ล่าสุดนะครับสำหรับตัวเลขของผู้อพยพตอนนี้เนี่ยลดลงไปเยอะมากครับบางพื้นที่อาจจะเหลือแค่
อืม
ศูนย์พักพิงนะครับจากที่เคยเปิดไป สิบยี่สิบ แห่งในแต่ละท้องถิ่นก็ยุบรวมจนเหลือเพียงแค่แห่งเดียวหรือว่าสองแห่งนะครับและในแต่ละแห่งนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนแต่ว่าเมื่อวานที่ผมกับทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปดูที่ศูนย์พักพิงที่เทศบาลเมืองสตูลเนี่ย
อืม
มีพี่น้องประชาชนเหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนแล้วก็คาดว่าวันนี้น่าจะออกกลับไปได้บ้างบ้างอีกบ้างนะครับแต่ว่า
อืม
ค่ะ
จะมีอีกบางส่วนที่ไม่สามารถกลับได้เนื่องจากยังมี บ้านเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายมากก็ต้องรอการจ่ายไฟเข้าไปเหมือนเหมือนกับหลายๆพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของการตัดไฟแล้วก็เรื่องของการติดตามกระแสไฟฟ้าว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วมี
อืม
ไอ้ส่วนของน้ำยังคงค้างอยู่ในเต้าเสียบอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของเรื่องน้ำล่ะคะ
อืม
เรื่องการประปา มีน้ำเพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนตอนนี้ไหมคะ
อืม
การประปาส่วนของจังหวัดสตูลนั้นสามารถจ่ายประปาได้ตั้งแต่เมื่อสองวันที่ผ่านมานี้แล้วครับแต่ว่าส่วนของพื้นที่ของอำเภอละงูเนี่ยคือ
อืม
อืม
สามารถจ่ายประปาได้บางส่วนนะครับผมแล้วก็ พื้นที่ของอำเภอควนโดนซึ่งซึ่งอาคารการประปาส่วนภูมิภาคของอำเภอควนโดนเนี่ยตรงนั้นจะอยู่ที่สูงครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายน้ำประปานะครับผมก็เลยเรื่องของน้ำประปาเนี่ยณขณะนี้ก็คือไม่ได้มีปัญหาครับ
อืม ครับในส่วนของการเยียวยาบ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์น้ำเริ่มลดลงหลายคนก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วแต่ก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของอุทกภัยครั้งนี้ในส่วนของการเยียวยาพี่น้องประชาชนตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรบ้างครับ
การเยียวยาของพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางลงมาตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำของวันนี้ท่านก็ได้สั่งการผ่านนายอำเภอครับบอกว่าให้รีบเร่งให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนเยียวยาผ่านระบบของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งพี่น้องประชาชนก็รีบเร่งในการลงทะเบียนเยียวยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อวานก็มีการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ท่านก็ได้มีโอกาสลงไป
อืม อืม อืม
ตรวจเยี่ยมด้วยเรื่องของการ ทำประชาคมหมู่บ้านนะครับซึ่งการเยียวยาณขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าถือว่าน่าจะเกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับหลายๆพื้นที่เพราะว่า นอกเหนือจากคนที่อยู่ในศูนย์พักพิงและก็นอกเหนือจากคนที่
อืม
ยังไม่สะดวกในการทำงานหรือว่ายังไม่สะดวกที่จะเข้าไปยื่นหนังสือเยียวยาแล้วก็เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ได้มีการเยียวยานะครับพี่น้องประชาชนหลายคนบอกว่ายังไม่สะดวกวันนี้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เลยเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เยียวยาเป็นรอบที่สองในการยื่นเอกสารนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปคงจะมีการเร่งรัดเพราะว่าเป็นหนึ่งในนโยบายที่ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการมาเลยครับว่าต้องรีบเยียวยาพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนครับ
ครับ อืม
ค่ะ แล้วตอนนี้ที่จังหวัดสตูลยังมี ความต้องการความช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ต่างๆ มีอะไรที่ต้องการเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
เรื่องของข้าวของเครื่องใช้เนี่ยหลายๆพื้นที่ตอนนี้เนี่ยสตูลถือว่าเป็นความโชคดีครับว่าจังหวัดสตูลเวลามีน้ำท่วมขังหรือว่ามีน้ำท่วมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของน้ำไหลผ่าน
ครับ
เรื่องของอุปกรณ์ที่จะเข้ามาเป็นแรงดันสูงหรือว่า เรื่องของการล้างบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนน่าจะน่าจะยังพอหาได้ครับแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าส่วนของทางวิทยาลัยเทคนิคสตูลวิทยาลัยการอาชีพละงูหลังจากนี้ไปก็จะเปิดให้กับพี่น้องประชาชนได้นำอุปกรณ์เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสียหายรถจักรยานยนต์นะครับเข้าไปเพื่อที่จะรับบริการในเรื่องของการ ดูแลซ่อมบำรุงนะครับซึ่งทางวิทยาลัยเทคนิคจะเปิดให้พี่น้องประชาชนในเขตของพื้นที่อำเภอควนโดนและก็อำเภอเมืองสตูลเนี่ยเข้ารับบริการอยู่และก็ส่วนของวิทยาลัยการอาชีพละงูเนี่ยถ้าหากว่าพื้นที่ของละงูคลี่คลายสู่สภาวะปกติก็จะเปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าไปรับบริการด้วยเช่นกันและก็ก็จะเปิดในวัน
อืม ครับ
วันพรุ่งนี้ครับวันที่หนึ่งเป็นต้นไปครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับในช่วงท้ายตรงนี้ครับอยากให้คุณอนุชาฝากถึงคุณผู้ชมที่ตอนนี้ต้องบอกว่าส่งกำลังส่งแรงใจนะครับไปให้กับชาวจังหวัดสตูลที่เดือดร้อนจากอุทกภัยซึ่งตอนนี้ต้องเรียนว่าสถานการณ์คลี่คลายนะครับหลายคนก็เริ่มกลับบ้านแล้วด้วยในช่วงท้ายนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับเชิญได้เลยนะครับ
ครับในเบื้องต้นนะครับผมขอเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดสตูลกันละกันนะครับที่จะต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีจิตนะครับที่จะช่วยเหลือ ดูแลพี่น้องประชาชนชาวสตูลเพราะว่าการน้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยชาวสตูลหลายๆคนที่ผมไปถามมาไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเขาก็บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมหนักขนาดนี้เลยจริงๆนะครับดังนั้นการที่พี่น้องประชาชนจากทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะครับหรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆหรือว่าจะเป็นภาครัฐหน่วยงานภาครัฐรวมถึงพี่น้องประชาชนจากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับและก็ภาคใต้ตอนบนที่ส่งสิ่งของมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในในพื้นที่สตูลเนี่ยชาวสตูลนะครับขอขอบพระคุณมากและก็ถ้ามีโอกาสถ้าพื้นที่อื่นๆได้รับประสบสาธารณภัยเช่นนี้อีกชาวสตูลก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือทุกๆท่านด้วยเช่นกันครับ
อืม ครับ อืม ครับขอบพระคุณนะครับคุณอนุชาหมัดอาดัมผู้สื่อข่าวสวทสตูลครับมารายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่วันนี้ได้รับทราบล่าสุดที่จังหวัดสตูลกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณคุณเมย์ขอบคุณคุณบอลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับนี่คืออีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบนะครับจากอุทกภัยในครั้งนี้
ใช่ค่ะ